สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับเนื้อหาในช่องของเราที่ผมได้นำเสนอไป ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์ passive ต่างๆ อย่างเช่น หลักการทำงานของตัวต้านทาน คาปาซิเตอร์ ทรานซิสเตอร์ มอสเฟต และก็มีตัวอื่นๆ อีกมากมายหลากหลายตัว รวมไปถึงการรีวิวเครื่องไม้เครื่องมือ อุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสายงานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ในวันนี้นะ ผมคิดว่ามันน่าจะถึงเวลาที่เราจะกระโดดเข้าสู่เนื้อหาที่เป็นดิจิตอลมากขึ้นครับ ยุคสมัยนี้ดิจิตอลก็ถือว่ามีบทบาท และก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราไปแล้วครับ ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆก็คือ มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ ทีวี และก็อุปกรณ์ iot ต่างๆ ล้วนแล้วเป็นระบบดิจิตอลแทบทั้งหมดเลยครับ แล้วคำว่าดิจิตอลจริงๆมันคืออะไร ดิจิตอลนะ ความหมายสำหรับตัวผมเอง มันก็คือองค์ประกอบหลายๆอย่างมารวมกัน เป็นวิธีการอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นการเก็บค่า การส่งค่าที่มนุษย์ได้คิดค้นออกมา เป็นรหัสดิจิตอลที่ประกอบไปด้วยค่าตัวเลข ศูนย์ กับ หนึ่ง เพื่อแทนข้อมูลในการสื่อสาร หรือพูดง่ายๆก็คือเราจะใช้มันนะเป็นภาษาสื่อสารในการพูดคุยส่งสัญญาณ และก็แปลงสัญญาณในระบบอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์ครับ ในระบบดิจิตอลทั่วไป สัญญาณดิจิตอลจะใช้ระดับแรงดันไฟเพื่อแทนสถานะ ศูนย์ กับ หนึ่ง แรงดันไฟสูงอาจจะเป็นไฟ ห้า โวลต์ และแรงดันไฟต่ำอาจจะเป็นไฟ ศูนย์ โวลต์ก็ได้ครับ หรือแรงดันไฟสูงอาจจะเป็น สามจุดสาม โวลต์ กับแรงดันไฟต่ำ ศูนย์ โวลต์ก็ได้ ก็แล้วแต่ผู้ผลิตเขาจะกำหนด เราอาจจะเรียกว่าเป็นเปิดกับปิดก็ได้เหมือนกันครับ จริงกับเท็จแบบนี้ก็ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับบริบทและสถานการณ์ที่ใช้นั้นๆ การส่งสัญญาณของมันจะออกมาแบบไม่ต่อเนื่อง ซึ่งต่างจากสัญญาณอนาล็อกแบบดั้งเดิม ที่รูปแบบการส่งสัญญาณเนี่ยจะส่งออกมาเป็นรูปคลื่น และก็ส่งสัญญาณแบบต่อเนื่อง เหมือนน้ำทะเลกระเพื่อมครับ แต่ข้อเสียของสัญญาณอนาล็อกก็คือบางทีนะมันอาจจะถูกรบกวนได้ง่ายๆ เพื่อนๆหลายท่านก็อาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่าดิจิตอลเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไร ทำไมเราต้องศึกษามันด้วย ผมจะบอกว่าดิจิตอลนะมันก็คือจักรวาลจักรวาลหนึ่งที่ถ้าหากเราหลงเข้าไปแล้วก็จะเจอกับตัวเลขศูนย์กับหนึ่งและถึงแม้ว่ามันจะมีแค่เลขศูนย์กับหนึ่งก็จริงแต่ถ้าหากมันวิ่งด้วยความเร็วในระดับเมกะเฮิรตซ์หรือว่ากิกะเฮิรตซ์เหมือนคอมพิวเตอร์ Data ของมันนะภายในหนึ่งวินาทีเนี่ยถือว่าออกมามากมายมหาศาลเหลือเกินเลยครับ และนี่ก็คือประโยชน์หลักที่ผมยกให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยครับ ซี พี ยู สมองของคอมพิวเตอร์ที่หน่วยประมวลผลเป็นแบบไมโครโปรเซสเซอร์เขาก็ใช้สัญญาณดิจิตอลเพื่อการคำนวณและใช้สื่อสารไปยังส่วนต่างๆทั่วเมนบอร์ด Arduino ที่มี ไอ ซี ประมวลผลเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์เขาก็ใช้สัญญาณดิจิตอลสื่อสารพูดคุยกับโมดูลต่างๆหรือ shield ต่างๆเพื่อรับส่งค่าระหว่างกันไปมาครับ แล้วสัญญาณดิจิตอลทำไมต้องเป็นศูนย์กับหนึ่งด้วย ที่เป็นแบบนั้นนะก็เพราะว่าภายใน เอ็ม ซี ยู เนี่ยองค์ประกอบข้างในของมันก็คือสารกึ่งตัวนำทั้งนั้นเลยครับซึ่งหลักๆก็คือจะเป็นพวกทรานซิสเตอร์ ทรานซิสเตอร์ก็อย่างที่ทราบๆกันดีมันจะทำงานได้เพียงสองสถานะเท่านั้นครับนั่นก็คือเมื่อมีกระแสไหลผ่านเท่ากับว่ามันมีไฟและไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเราเรียกว่าไม่มีไฟตัวมันเองจะทำงานได้แค่นี้เลยครับ ไม่สามารถทำงานอย่างอื่นได้เลย ทีนี้ถ้าเราอยากพัฒนาให้มันเก็บข้อมูลได้แล้วเราจะทำยังไงครับเมื่อมันมีเพียงศูนย์กับหนึ่ง ใช่แล้วล่ะครับทั้งสองค่าเนี่ยมันง่ายมากๆสำหรับการแทนค่าสถานะลงในเลขฐานสองของไบนารีพอดิบพอดีเลยครับ ก็คือเลขฐานสองเขาจะมีเลขศูนย์และก็เลขหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมครับระบบเลขฐานสองก็เลยถูกใช้ในการแทนข้อมูลในรูปแบบดิจิทัลและเลขฐานสองตัวเดีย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 ว เราจะเรียกว่าเป็นข้อมูลแบบหนึ่งบิต เพราะฉะนั้นหนึ่งบิตสามารถแทนค่าได้เพียงสองค่าเท่านั้นนั่นก็คือศูนย์หรือหนึ่ง ถ้าเราอยากให้มันเก็บข้อมูลเพิ่มมากขึ้นสมมุติว่าเป็นเลขสอง แล้วเราจะทำยังไงเพราะว่าเงื่อนไขมันมีเพียงศูนย์กับหนึ่ง ใช่แล้วล่ะครับเราก็จะใช้วิธีการเพิ่มจำนวนของบิตเข้าไป มันก็กลายเป็นสองบิต ข้อมูลสองบิตเมื่อเรียงตัวกันใหม่ศูนย์ ศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์ หนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์เท่ากับสอง หนึ่ง หนึ่งเท่ากับสามหมดแล้วครับ สังเกตว่าเราจะได้เลขสามมาใช้งานด้วยเพราะฉะนั้นเลขฐานสองในสองบิตเก็บค่าได้สูงสุดทั้งหมดสี่ค่าถ้าเรานับศูนย์ด้วย และถ้าเราอยากให้มันเก็บเลขสี่ได้ล่ะ เราจะทำยังไง เราก็ต้องเพิ่มจำนวนบิตเข้าไปอีกครับ เนี่ยกลายเป็นสามบิต ก็จะเท่ากับ ศูนย์ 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 เก็บค่าศูนย์นะฮะ หนึ่ง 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 เก็บค่าเจ็ด เลขฐานสองในสามบิต ก็จะเก็บข้อมูลได้ถึงแปดค่า ถ้าเราอยากรู้ว่าเลขฐานสองเนี่ยมันเก็บข้อมูลได้กี่ค่า ก็ให้เอาเลขฐานสองยกกำลังด้วยจำนวนบิตที่ต้องการใช้นะครับ เนี่ยสามบิตก็จะเก็บได้แปดค่า สี่บิตก็จะเก็บได้สิบหกค่า ห้าบิตก็จะเก็บได้สามสิบสองค่า หกบิตก็จะเก็บได้หกสิบสี่ค่า เจ็ดบิตก็จะเก็บได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดค่า ส่วนถ้าเป็นเลขฐานสอง แปดบิต ก็จะเก็บได้ตั้งแต่ ศูนย์ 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 ถึง หนึ่ง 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 ก็จะแทนได้ สองร้อยห้าสิบหก ค่า หรือตัวเลข ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า นั่นเองครับ สำหรับในระบบเลขฐานสองไบนารี่ จำนวนข้อมูลที่เก็บได้ ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนของบิตที่ใช้ในระบบด้วยเช่นกันครับ หรือพูดง่ายๆว่าการเลือกใช้จำนวนบิตที่มากขึ้น ก็จะเพิ่มความสามารถในการเก็บค่ามากขึ้นนั่นเอง ถ้าเราโดดมาที่ สิบหก บิต เพื่อนๆสังเกตไหมฮะว่าเราสามารถเก็บค่าได้มากถึง หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบหก ค่า สามสิบสอง บิต สามารถเก็บค่าได้มากถึง สี่พันสองร้อย ล้านค่า ส่วนคอมพิวเตอร์ของเราสมัยนี้เขาใช้ระบบ หกสิบสี่ บิตใช่ไหมฮะ ตัวเลขนี่มันกระโดดไปถึง สิบแปด ล้าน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 ค่าเลยครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ระบบเลขฐานสองของเราเนี่ยมันสามารถเก็บค่าได้เยอะมาก ก็ขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบแล้วล่ะครับว่าเราเนี่ยจะยัดทรานซิสเตอร์ลงไปในหน่วยประมวลผลได้มากมายขนาดไหน อย่าง ซี พี ยู รุ่นใหม่ๆนะก็มีทรานซิสเตอร์หลายพันล้านตัวอยู่ในนั้นครับ แต่ในชีวิตประจำวันของเรา เราก็อาจจะไม่ถนัดเลขฐานสองเท่าไหร่นัก ปัจจุบันนี้เราใช้เลขฐานสิบใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเราจะใช้เพียงตัวเลขแค่สิบค่า นั่นก็คือ ศูนย์ ถึง เก้า ถ้าเกิน เก้า ขึ้นไป มันก็จะเป็นหลักสิบ หลักสิบ มันก็เปรียบเสมือนเราเพิ่มจำนวนบิตเข้าไปอีกหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมครับ ที่เราเข้าใจกับเลขฐานสิบในปัจจุบันก็เพราะว่าเราใช้มันทุกวัน และเราก็อ้างอิงตัวเลขต่างๆเนี่ยผูกโยงเข้ากับเลขฐานนี้มานานมากแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะ ผมขออธิบายไว้เท่านี้ก่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ